ทหารถือกระบอกปืนรบอยู่ชายแดน ประชาชนก็เป็นกระบอกเสียงให้กับทหาร กระบอกปืนที่ทหารถืออยู่ถูกกล่าวหาว่าทหารไทยไปลุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชา กัมพูชาก็วิ่งแจ้นไปฟ้อง ยู เอ็น ทหารไทยไม่มีโอกาสในการอธิบาย เราหวังพึ่งรัฐบาลอธิบายไม่ได้ ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเรียกร้องทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกให้อธิบายให้ประท้วง เรียกร้องรัฐบาลให้ประท้วงอย่างเป็นทางการเงียบมาโดยตลอดสถานการณ์บานปลายมาจนถึงทหารต้องใช้กระบอกปืน พวกเราในนามพี่น้องประชาชนจะทำหน้าที่กระบอกเสียงของประชาชน เราจะแสดงพลังร่วมกัน แสดงพลังในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ ส่งเสียงไปดังๆว่าคนไทยก็พร้อมปกป้องอธิปไตยของประเทศเช่นเดียวกัน จะเป็นการรวมกันแสดงพลังน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มันสำคัญตรงนี้พี่น้องครับ กัมพูชาเขาตั้งใจให้เรื่องนี้ไปสู่นานาชาติ กัมพูชาตั้งใจให้เรื่องนี้ไปสู่เวทีระดับ ยู เอ็น ระดับประเทศ ดังนั้นกระบอกเสียงของเรามันจะดังไปทั้งประเทศ มันจะดังไปทั้งโลก เราจะอธิบายบอกว่าที่ทหารไทยต้องลุกขึ้นมาจับอาวุธ ก็เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย สองเราจะประณามการกระทำของกัมพูชา คุณโจมตีพื้นที่ที่ไม่ใช่เป้าหมายทางการทหาร คุณโจมตีเป้าหมายหนึ่งเป็นเป้าหมายของพลเรือน สองเป็นเป้าหมายเกี่ยวกับสถานพยาบาล ซึ่งนานาชาติในการสู้รบกัน เขาไม่โจมตีสถานพยาบาลใด พยาบาลที่พื้นที่พนมดงรักถูกยิงด้วยกระสุนปืนใหญ่ตกลงมา ทั้งที่ไม่ใช่ฐานปฏิบัติการของทหาร ดังนั้นไอ้เสียงแบบนี้พี่น้องครับ ไอ้สิ่งแบบนี้เสียงแบบนี้มันเป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนที่ต้องสื่อสารไประดับโลกให้เป็นเอกภาพให้เป็นเสียงเดียวกัน ว่าเราขอประณามกัมพูชาการกระทำแบบนี้มีแต่จะทำลายพลเรือน คนไทยเนี่ยรักสงบแต่ก็รบไม่ขาดไม่ใช่แค่ทหาร แต่เป็นพี่น้องประชาชนคนไทยด้วย